สวัสดีครับ มีถามเข้ามาเนาะว่าทำการติดตั้งตัวเว็บไปแล้วนะครับ แล้วก็ลืมรหัสผ่านนะจำอีเมลก็ไม่ได้ด้วยนะครับทำยังไงดีนะอ่ะมาดูวิธีการกันนะครับ ของผมเนี่ยใช้ host ของ l a c o p นะครับ จริงๆแล้วเหมือนกันทุกอันนะ ถ้ามีตัวติดตั้งไวนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกันอย่างแรกก็เข้าสู่ระบบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าเข้าไปที่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ตึงๆ แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนการติดตั้งเลยนะครับ ก็อย่างในกรณีนี้นะครับของผมก็ ใช้เป็นแผนนี้นะครับ ก็ไปคลิกที่จัดการนะครับ ก็เลือก host ของเรานะที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เลือกไปในส่วนของตัว Direct Admin เลยนะครับ แบบนี้ ก็ถ้าเป็นเจ้าของ host แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเนาะอ่ะแล้วก็มาเลือกเช่นสมมุติว่าไปที่เว็บผมนะโอเคดีนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เลือกไปในส่วน App Install นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น wordpress ไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาเลือกนะครับว่า เว็บของเรานะครับคืออันไหนเนาะเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะทั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ Login as admin นะครับ ก็จะเข้าไปใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว password ได้เลยนะ ก็จะสามารถทำการล็อกอินเข้าได้นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ถ้าใครลืมนะครับ ไม่ต้องแบบลบติดตั้งใหม่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เข้าทำแบบนี้ได้นะ Login as admin ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ